ท่านผู้มีเกียรติครับ แปลงนาที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือข้าวหอมปทุมตะกี้ผมไปเด็ดรวงมา นับได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมล็ด ถือว่าเต็มเหยียดแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะเกี่ยวแล้ว แล้วพอเราเกี่ยวเนี่ย เราจะมาวัดผลว่าได้เท่าไหร่ ที่แน่ๆคือเราฉีดด้วยแกรมม่าทูครับ ผมเคยพูดถึงกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดตลอด และตอนนี้เราใส่ธาตุอาหารรอง คือแคลเซียมกับแมกนีเซียมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นหนึ่งช่วยเรื่องความเขียวครับ มันเขียวยังไงให้ท่านดู ข้าวถ้าจะเกี่ยวพรุ่งนี้ปกติใบไม่ต้องเหลือง แต่นี่ข้าวยังใบเขียวครับ นั่นแสดงว่าพืชอื่นๆ เขียวป๋อเลย อันต่อมามันให้ความแข็งแรงก็คือต้นตั้งใบตั้ง และที่สำคัญแมงไม่มากินมันด้วยหนอนไม่มาใกล้ เพราะอะไรเพราะมันแข็งแรง อ้าวอีกอันหนึ่ง ผลของมันนะครับ จะไม่แตกนั่นหมายถึงว่าเมล็ดของข้าวเนี่ยไม่จะไม่มีเม็ดลีบ มันจะสุกตั้งแต่โคนรวง ยันปลายรวงครับ ข้าวสังเกตได้นะ โคนรวงมันจะไม่สุก แต่อันนี้สุกแล้วครับ นั่นแสดงว่าข้าวสมบูรณ์มาก พี่น้องครับแกรมม่าทูคือปุ๋ยน้ำชั้นดี และนี่คือคำตอบของพี่น้องเกษตรกรครับ ป้องกันการผลแตกให้ผลสมบูรณ์รสชาติดี แต่ที่แน่ๆผู้ที่ชอบความเขียว การันตีครับเขียวแน่นอนครับ